สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาพูดเกี่ยวกับ หลังจากที่
อยากรู้กันไหมคะ
ค่ะกับใช้เส้นผลัดเซลล์ผิว อ่ะวันนี้ต้องพูดเรื่องนี้กันหน่อยแล้วค่ะ ครีมกันแดดจ้า หัวใจสำคัญของสาวๆที่ควรจะมีพกไว้ติดบ้าน หัวใจสำคัญตรงนี้จะไม่ใช่หัวใจสลายต่อไป ถ้าเพื่อนๆรู้จักวิธีการใช้นะคะ ตอนนี้มันเป็นประเด็นนะคะ ใหญ่ๆมากๆเลยในทาง Facebook หรือ TikTok นะ ที่บอกว่าใช้ชุดผลัดเซลล์ผิวแล้ว และก็ใช้ครีมกันแดดแล้ว มันก็มีผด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 เม็ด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 ขึ้นที่หน้านี่แหละค่ะ แต่นี้พอมันเป็นอย่างนั้นแล้วแล้วไงอะจ๊ะ อืมนะแล้วไงอ่ะ อ้าว ก็มันเป็นผดนะ มันแพ้หรือเปล่า <laughs> จริงๆแล้วค่ะ เราจะบอกนิดนึง คืออะไรรู้ปะ พอเราเช็คว่าน้องคนนี้หรือพี่คนนั้นหรือเธอคนนั้นมีครีมอะไรที่ใช้อยู่บ้างหลังผลัดเซลล์ผิว จริงๆแล้วนะ เดี๋ยวให้ดูนะคะ อ่า ตัวผลัดเซลล์ผิวน่ะ มันก็จะมีตัวนี้ ตัวบำรุง day cream night cream ค่ะ day cream night cream นะ สองตัวนี้ แล้วก็ส่วนใหญ่อะคนขายอะจะแนะนำให้เอากันแดดไปด้วยนะจ๊ะ ทากันแดดด้วยนะ บางทีเราก็ใช้เพราะไม่รู้อะค่ะ เราก็ อ๋อ day cream ใช่ไหม ฉันทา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  night cream ใช่ไหม ฉันทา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  เออ day cream night cream อ้าว แล้วนี่อะไร กันแดด อ๋อ มีอยู่แล้วนี่ ทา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  แต่นี้พอเราทา day cream กับกันแดดเข้าไปจะเกิดอะไรขึ้นนะคะ เอ่อ มันก็จะเกิดผดอย่างที่บอกไป ผดตุ่มเม็ดใสๆ คล้ายๆอาการผลัดเซลล์ผิว เอาเริ่มมีอาการแดงเกิดขึ้นละ เริ่มมีอาการคันเกิดขึ้นละ เอาแล้วยังไงล่ะ อ่า ถ้ามันเป็นลักษณะนี้เพื่อนๆคะ เราหยุดเลยจ้ะ กันแดดจงหายไป ฟึบ ไม่ต้องใช้กันแดดนะคะ ใช้แต่ตัวนี้อย่างเดียว หรือแม้กระทั่งตอนแรกเริ่มเลยอะค่ะ เราไปใช้ชุดผลัดเซลล์ผิวใช่ไหม เราทำให้หน้าเราตัดความชุ่มชื้นผิว ผิวของเรามันมีความหมองคล้ำ มันมีความรู้สึกว่าแห้งกร้าน แล้วแบบว่า โอ้ เฮ้ย หน้าเราเหรอ มันแห้งขนาดเนี้ย แต่ถึงเวลาที่มันต้องบำรุง มันก็ต้องบำรุงนะคะ เพื่อนๆ พอเราบำรุงอะ พอใช้ตัวนี้ไปแล้วอะ เอิ่ม สังเกตง่ายๆนะ คือถ้าใช้ตัวนี้ไปแล้วอะ บางคนมีอาการแดงคัน ตอนช่วงที่แบบว่าเพิ่งทาใหม่ๆก็เป็นไปได้นะคะ บางทีน่ะเซลล์ผิวมันยังไม่ปิดอะค่ะ เซลล์ผิวมันยังไม่ปิดเนาะ มันเหมือนเราตัดความชุ่มชื้นผิวแล้วเราก็เติมความชุ่มชื้นผิวไปทันทีทันใดอะค่ะ บางครั้งน่ะมันอาจจะต้องใช้เวลาหน่อยนะ เอ่อ ง่ายๆนะเพื่อนๆ ถ้าเป็นอย่างเงี้ยเกิดขึ้นกับเรา เกิดขึ้นกับเราในลักษณะนี้ ก็คือ แดงคันอะไรอย่างเงี้ยเกิดขึ้นนะคะ ก็ไม่ใช่อาการแพ้นะคะ ให้ใช้ไปสักประมาณสามวันเจ็ดวันอาการเหล่านั้นจะหายไปนะคะ ไม่ได้ไม่ได้เป็นการแพ้นะ เพราะว่าตัวนี้อ่อนโยนและบอบบางมากๆเลย แต่ถ้าใครถือว่ามีความรู้สึกว่าเฮ้ยไม่มั่นใจหรืออะไรอย่างเงี้ยทักก็มาปรึกษานะคะอ่ะอย่างที่บอกไปค่ะ กันแดดตัวนี้ไม่ให้ใช้นะทุกคน กันแดดตัวนี้ยังไม่ให้ใช้นะคะทุกคนจนกว่าจะถึงเวลาเราถึงจะใช้ถามมาว่าถ้าเขาสั่งซื้อมาแล้วอะถ้ามันมีอยู่แล้วก็เก็บไว้แล้วกันนะ ถึงเวลาที่มันบำรุงเซลล์ผิวสมบูรณ์แล้วถึงเอามาใช้นะคะ ถ้าเราสั่งมาแล้วอะเก็บไว้ก่อนอย่าเพิ่งใช้ถ้าใช้ร่วมมันจะเป็นเม็ดเม็ดเม็ดผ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 ดเพราะสารกันแดดมันก็เคมีอย่างหนึ่งนะคะ เอาง่ายๆเลยเนาะอ่ะเป็นประมาณนี้เนาะถ้าเพื่อนๆคนไหนมีข้อสงสัยเกี่ยวกับการใช้อีกลวงใช้ชุดผลัดเซลล์ผิวหน้าใสหรือการบำรุงผิวหลังผลัดเซลล์ผิวอยากจะทำยังไงล่ะจ้าทำให้มันอยู่ได้นานและทำให้มันใสอยู่อย่างนี้ตลอดไปเราก็มีเทคนิคในการดูแลผิวหลังผลัดเซลล์ผิวเช่นเดียวกันค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะหวังว่าเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆทุกคนนะคะก็ขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จในการรักษาถ้าใครมีคำถามใหม่ๆมีอะไรที่น่าสนใจอยากให้เลิฟช่วยตอบคำถามเหล่านี้นะคะก็ทักเข้ามาปรึกษาเลิฟทักทายเข้ามานะคะเลิฟก็จะมาตอบในพื้นที่ส่วนกลางเพื่อช่วยเหลือเพื่อนๆคนอื่นที่มีปัญหาคล้ายคลึงกับ ทุกคนและก็สามารถนำคลิปของเลิฟความรู้ที่เลิฟให้ด้วยใจจริงๆไปใช้ประโยชน์ตอบปัญหาตรงนี้และก็แก้ไขปัญหาตรงนี้ได้แบบปลอดภัยและเห็นผลค่ะสำหรับคลิปนี้คงต้องลาไปก่อนนะบ๊ายบายค่ะ